English on Tour ร่วม on Tour โดย Isuzu Mu X มีปลาหมึกให้ชิมด้วยค่ะ
スルメイカを焼き上げておりますよ。いかがですか？はい。どうぞ。どちらから、はい。
Please. Thank you. Thank you.
どちらから来ておられるんですか？あ。
Very good. ร้านค้าหลาย ๆ แห่งบนถนนสายนี้คุณผู้ชมคะขายดีมากจนลูกค้าต้องต่อแถวรอซื้อเลยทีเดียว แต่เวลามาซื้อของที่ประเทศญี่ปุ่นคุณผู้ชมต้องสังเกตดี ๆ นะคะ ว่าลูกค้าคนอื่น ๆ เขากำลังยืนต่อแถวกันอยู่หรือเปล่า ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะไปแซงหน้าเขาโดยไม่รู้ตัว ถ้าเราอยากจะถามนะคะว่าแถวอยู่ที่ไหนไม่ยาก Where's the line? Where's the line? แถวอยู่ที่ไหนคะ พูดแล้วขอไปต่อแถวก่อนนะคะ วันนี้สนุกจังเลย ขอบคุณ Isuzu Mu X ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ